สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ Life Point กันหน่อย หลังจากที่คลิปล่าสุดสอนการแลกของรางวัลของ Life Point ไปข่าวดีค่ะ ตอนนี้ของรางวัลของเราเข้าแล้ว เดี๋ยวจะพาไปแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet นะคะว่าเขาแลกกันยังไง ส่วนใครที่ยังไม่มี Life Point แล้วอยากจะสมัครอยากจะ หาเงินฟรีจาก Life Point ตัวนี้ก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ตัวนี้ทำฟรีไม่มีค่าคอมใดๆทั้งสิ้น ส่วนการรับของรางวัลก็ ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ส่วนการแลกของรางวัลก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1,100 คะแนนและเงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ 100 บาท อันนี้คือการแลกของรางวัลของเขาจะเป็นแบบนี้ ใครที่มีคะแนนพอที่จะแลกแล้วยังแลกไม่เป็นก็สามารถเลื่อนไปดูคลิปก่อนหน้านนได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปรับเงินเข้า True Money Wallet กัน อันนี้คืออีเมลของ Life Point ที่เขาส่งของรางวัลมาให้เรา นี่ค่ะ บัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ True Money 300 บาท นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเติมนะ รายละเอียดก็คือตรงนี้ ขั้นตอนถัดไปก็คือกดตรงนี้ที่เขียนว่ารับบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ เราก็กดเข้าไป True Money 300 บาท เรากดตรงนี้ เสร็จแล้วนี่ค่ะ เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปให้เรากดที่คำว่าเติมเงินตรงนี้ นี่ค่ะ กดเติมเงินตรงนี้ เสร็จแล้วใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไปนะคะ ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ ช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 เป็นเบอร์เดียวกัน เสร็จแล้วกดที่เติมเงิน เติมเงินสำเร็จ อันนี้เราเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในแอป True Money Wallet ของเรานะคะ ว่ามันมียอดเข้าจริงไหม อันนี้ใน True Money Wallet ของเรา รายการของเราจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ Woki Reward อยู่ที่ 300 บาท ไม่เสียค่าธรรมเนียม เติม 300 ก็รับ 300 เติม 150 ก็รับ 150 เติม 100 ก็รับ 100 ได้จริงค่ะ นุชแนะนำบ่อยนะสำหรับLife Point ตัวนี้แนะนำบ่อยรีวิวบ่อย ถึงไม่มีค่าคอมก็มารีวิวให้มาแนะนำให้ เพราะว่าตัวนี้มันได้จริงๆ ได้แบบ ได้ฟรีแล้วก็ได้ง่าย ก็ลองดูละกันสำหรับคนที่ชอบทำแบบสอบถาม ส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่ชอบทำแบบสอบถาม อยากเล่นเกมก็หน้าโปรไฟล์ก็มีเกมให้เรา ลองดาวน์โหลดมาเล่นดูก็ลองเล่นดูได้ไม่เสียหายอะไรนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมารับเงินฟรีจาก Life Point เข้า True Money Wallet ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ